โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ปั้มคนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับหรือว่าเพิ่มคนเข้ากลุ่มของ Facebook แบบง่ายๆนะครับ ตรงนี้นะ ก็สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มคนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ ก็อย่าลืมปรับกลุ่มเป็นสาธารณะด้วยนะครับงั้นจะไม่สามารถปั๊มได้นะครับ ตรงนี้จะมีบอกอยู่นะ นี่นะครับ กลุ่มสาธารณะเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะ ก็ขั้นตอนแรกให้ไปที่หน้า Google ได้เลยครับ ตรงนี้แล้วก็ค้นหาคำว่า LikeKM นะครับ นี่นะ like-KM นะครับ ก็ให้คนค้นหาแล้วก็จะเจอ LikeKM ด้านบนสุดนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ สำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็กรอก ข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะ งั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะครับ ตรงนี้ หลังจากเราก็สมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่สองช่องนี้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จดจำรหัสไว้ด้วยนะครับเผื่อลืมนะ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยครับ หลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลือกรอบหนึ่งครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการใช้บริการได้เลยครับ Facebook IG TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นเพิ่มคนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ ตัวนี้ก็เลื่อนหาได้เลยนะครับนี่นะ ตัวนี้เพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook ครับกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ เลือกบริการอีกรอบนะครับ จะเป็นตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะ เพิ่มคนเข้ากลุ่มตัวแรกครับ 63 บาทต่อ 1,000 คนนะครับ นี่นะถูกมากครับตัวนี้ ส่วนของคำอธิบายนะครับ ก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะ นี่นะในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่หน้ากลุ่มที่ต้องการเพิ่ม คนเข้ากลุ่มได้เลยครับ ในส่วนนี้นะผมจะเลือกเป็นกลุ่มนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนคัดลอกลิงก์กลุ่มมาได้เลยนะครับ ก็มาวางส่วนของลิงก์นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ง่ายๆนะ ในส่วนของไปมานะครับ ก็ให้ทุกคนปั๊มได้เลยที่เราต้องการเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ ผมจะเทสัก 100 คนเข้ากลุ่มนะครับ หรือว่าเพิ่มคนเข้ากลุ่ม 100 คนนะ ค่าบริการก็ 6 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับ ตรงนี้แล้วผมก็สั่งซื้อเลยนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนจำรหัสตรงนี้ไว้ได้นะครับ 3453 นะ แล้วก็ไปที่ประกาศสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตรงนี้นี่นะครับ รหัส 3453 นะ สถานะก็ รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็สามารถรอเพื่อ รอคนเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะ สำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ ก็สามารถกดเติมเงินตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับมี3ช่องทางให้เลือกนะสแกน QR Code True Money Wallet นะแล้วก็ซองเปล่านะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ บริการทั้งหมดของเว็บไซต์นะครับ สามารถมาเช็คได้ที่นี่นะครับ จะมี rate ราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะครับ ก็สามารถมาเช็คได้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ สามารถติดต่อแอดมินผ่านทางตั๋วได้เลยนะครับ สามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นก็สามารถแจ้งได้นะครับสำหรับใครที่ยอดไม่ขึ้นนะ ก็ให้ใส่เลขรหัสไปด้วยนะครับ ที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้นะ3453นะครับ จะได้ให้แอดมินเช็คได้นะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ก็มี 475 คนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ คนเข้ากลุ่มมันเพิ่มเลยนะครับ ในส่วนนี้นะ นี่ครับผมก็ประมาณ 2 นาทีนะครับ ผู้ ยอดคนเข้ากลุ่มก็เพิ่มมาเป็น 575 คนแล้วนะครับเมื่อสักครู่ก็มีประมาณ 475 คนนะครับนะประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ยอดคนเข้ากลุ่มก็เพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไวมากนะครับของเว็บไซต์ไลค์เคมนะ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มคนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ แบบง่ายๆราคาไม่แพงครับ ก็สามารถค้นหาคำว่าไลค์เคมใน Google ได้เลยครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ